เธอ ทำไมเสียงเพลงไม่มาล่ะ เสียงไม่เข้าหรอ งงอะ เสียงไม่เข้าเกมหรอ บั๊กหรือเปล่าเนี่ย งงไปหมดแล้วแม่ เสียงเกมไม่เข้าหรอทุกคน สวัสดีครับ เข้าไหม เข้าแล้วตะกี้นี้เสียงเกมไม่เข้ามันบั๊ก น่าจะกระตุกปะ กระตุกด้วยแม่จ๋าพ่อจ๋า อันยองสวัสดีครับสิริอ่านปะ สงสัยต้องเปิดเพลง พี่ชัยวัฒน์สวัสดีครับ อ่างเปาตัวไกลทำไมวันนี้เหมือนคุณครูเลยอะ เมื่อนี้คือจังคุณครูนี่แหละวะ ก็มวยนี่ค่ะ จะเป็นให้ได้เลยใช่ไหมอาหมวยเนี่ย งงไม่ไหว มันน่าจะกระตุกนะเนี่ย ค่อยว่าเดี๋ยวค่อยเปิดเพลงก่อน น่าจะกระตุก เปิดเพลงที่ไม่ติดลิขสิทธิ์ก่อน ถ้างั้น เพราะว่า ในสีแดงค่อนข้างที่จะรุนแรง โดนตีรถแห่ไปเลยจ้ะ ไม่ติดแน่นอน
ด้วยพลังแห่งหัวใจ ขอให้ทุกคนตกหลุมรัก Sweet Sweet Heart
ว้าย มีไอ้นี่ด้วยโฆษณาด้วยว่ะ สักชั่วโมง เก็บดาวสักชั่วโมง ปิดเสียงก่อน มันต้องปิดเสียงในเกมด้วยว่ะ แป๊บนึงนะ มันต้องปิดเสียงในเกมนะพ่อพี่น้อง ล่าสุดเปิดรถแห่แล้วเปิดไม่ได้เพราะว่าติด YouTube พี่จองสวัสดีจ้าบอกไอ้นี่อุ้ยอย่าพึ่งทำไมมันสิริไม่อ่านล่ะ แป๊บนึงนะ เอา พ่อใหญ่นี่คือว่าโฆษณาคาเทซูฉันยังหาอยู่ หาเพลงก่อนแป๊บนึงนะ ไม่งั้น สีแดงติด ไม่งั้นก็ต้องปิดสีแดงไป สวัสดีครับผมไอ้เต้าทั้งหลาย เข้ามายังอ่ะทุกคนเดี๋ยวค่อยเช็คก่อน พี่จองอ่างเปาตัวไก่อุ้ยคืนนี้ก็มานะครู55แปลว่าเท่ากับเฮงปังปังปัง เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวมาใหม่